ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ ก็ขอทวนความจำว่า ในปีนี้งานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางครันแรกนาขวัญนนั้น ได้มีพันธุ์ข้าวพระราชทาน มอบให้กับพี่น้องเกษตรกรนั้น 6 สายพันธุ์ด้วยกัน หนึ่งในจำนวนนั้น ต้องมีทุกปี และเป็นข้าวที่ขึ้นชื่อลือนามระดับโลก ก็คือข้าวขาวดอกมะลิ 105 นะครับ วันนี้เราก็จะคุยรายละเอียด ลึกซึ้งให้ฟังว่ามันเป็นข้าวอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ข้าวขาวดอกมะลิ 105 นั้น เป็นพันธุ์ข้าวที่ได้จากการนำเอาข้าวพันธุ์พื้นเมือง จากนาของพี่น้องเกษตรกรที่อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา จำนวนทั้งหมด 199 รวง มาปลูก เพื่อศึกษาพันธุ์ และในที่สุดก็ได้ข้าวรวงที่ 105 ที่มีลักษณะพิเศษคือ มีกลิ่นหอม เมล็ดอ่อนนุ่ม เมื่อนำมาหุงต้ม นะฮะก็จะ มีลักษณะนุ่มน่ารับประทาน หลังจากนั้นก็ได้มีการปรับปรุงพันธุ์ให้มีความบริสุทธิ์ ตามหลักวิชาการจนได้พันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ 105 และรัฐบาลก็ประกาศให้ขยายพันธุ์ส่งเสริมการปลูก ตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคม 2502 เป็นต้นมานะครับสำหรับพื้นที่ปลูกข้าวขาวดอกมะลิ 105 ก็ได้แก่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ และก็ภาคกลางในบางพื้นที่นะครับ ลักษณะของข้าว ขาวดอกมะลิ 105 นั้น เป็นข้าวที่เราเรียกว่าข้าวไวแสง ข้าวไวแสงก็หมายความว่าเราก็ปลูกได้เฉพาะ นาปีที่เรามักจะพูดกันอยู่เสมอๆว่า หว่านวันแม่แล้วก็ไปเกี่ยววันพ่อ นะครับก็ เป็นข้าวที่ ปกติก็จะออกดอก ประมาณ 20 ตุลาคม แล้วก็ประมาณ วันที่ 20 พฤศจิกายนของทุกปี นะ 20-25 นี่ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เก็บเกี่ยวได้ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็ เป็นข้าวที่ หลายคน ที่ปลูก แล้วก็มี แสงไฟจากถนนไปสาดส่องก็จะเจอปัญหาว่ามันก็จะไม่ออกดอกสร้างรวง นะฮะเพราะฉะนั้น ตามสภาพธรรมชาติแล้ว 20 ตุลาก็ควรจะออกดอก แล้วก็ประมาณ 20 พฤศจิกายน 1 เดือนต่อมาก็เก็บเกี่ยวได้ ต้นข้าวก็จะสูงประมาณ 140 ถึงประมาณ 150 เซนติเมตร นะครับหลังเก็บเกี่ยวแล้ว เมล็ดจะมีการพักตัวอยู่ ประมาณ 8 สัปดาห์ ก็คือเก็บเกี่ยวแล้วท่านเอาไปหว่านทันทีก็จะยังไม่งอก ต้องใช้เวลา 2 เดือนนะครับจึงจะงอก เป็นข้าวที่มีเมล็ดสวยครับ เมล็ดข้าวกล้องจะยาวประมาณ 7.5 มิลลิเมตร กว้าง 2.1 มิลลิเมตร หนา 1.8 มิลลิเมตร ลักษณะเป็นเมล็ดข้าวเปลือกจะเมล็ดเรียวยาวก้นงอน แล้วก็มีสีฟางข้าว และที่โดดเด่น ชิงรางวัลก็ได้รางวัลระดับโลกมาครองเกือบตลอด เพราะว่ามีกลิ่นหอม อ่อนนุ่ม นะเมื่อนำมาหุงต้ม แล้วก็มีความทนต่อสภาพความแล้ง ทนต่อดินเปรี้ยวแล้วก็ดินเค็ม คุณภาพการขัดสีก็ดี เมล็ดข้าวสารใส นะแข็งมีท้องไข่ นะครับ นวดง่ายเนื่องจากเมล็ดหลุดร่วงจากรวงได้ง่ายแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาด แต่ว่าข้อจำกัด แล้วก็ข้อด้อยของเขาก็คือว่า เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ไม่ค่อยจะต้านทานโรค โรคสำคัญนะฮะก็ไม่ต้านทาน อย่างเช่นโรคขอบใบแห้ง โรคใบสีส้ม โรคใบจุด สีน้ำตาลนะครับโรคไหม้ แล้วก็โรคใบหงิก มันล้วนแล้วแต่เป็นโรคที่มีความรุนแรงและก็สำคัญ นะแล้วก็ไม่ต้านทานต่อแมลงบัว แล้วก็เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล ต้น จะอ่อนล้มง่าย ถ้าปลูกบริเวณที่ดินมีความอุดมสมบูรณ์สูง เพราะฉะนั้น ถ้าปลูกขาวดอกมะลิ105ท่านก็จะต้องมีมาตรการในการควบคุมโรค แล้วก็แมลงศัตรู นะฮะจึงจะได้ผลผลิตดี นะครับ การปลูกข้าวขาวดอกมะลิ105ที่จะให้ผลผลิตสูงนั้น ท่านจะต้องมีการคัดเลือก เมล็ดพันธุ์ให้บริสุทธิ์ ไม่ให้มีเมล็ดพันธุ์อื่น มีสิ่งเจือปน เช่นเมล็ดข้าววัชพืช อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ความงอกต้อง 80% ขึ้นไป แล้วก็เลือกจังหวะเวลาปลูกให้ดี นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตชลประทานที่ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำควรจะทำนาดำหรือนาหว่านน้ำตมแผนใหม่ โดยถ้านาดำก็ให้ตกกล้า ประมาณกลางเดือนกรกฎา แล้วก็ปักดำ ต้นสิงหาคม นะฮะ แล้วข้าวจะออกดอก ประมาณ 20 ตุลา แล้วก็เก็บเกี่ยวได้ 20 พฤศจิกายนของทุกปี นะครับแต่ถ้าเป็นนาหว่านน้ำตมนะครับ ก็ควรจะหว่านประมาณ ปลายเดือนกรกฎาคม ถึงต้นเดือนสิงหา แล้วก็เก็บเกี่ยวได้ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน ถ้าในพื้นที่ฝนตกน้อย หรือว่าฝนมาช้า ก็ควรจะทำนาหว่านหรือนาหยอด โดยช่วงเวลาที่เหมาะสมคือปลายเดือนกรกฎาถึงต้นเดือนสิงหา แล้วก็จะเก็บเกี่ยวได้ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน นะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับในเจ้าช่วงจังหวะเวลาเพราะฉะนั้นปลายกรกฎาต้นสิงหาท่านต้องใส่ใจ นะฮะ ทีนี้ การทำในปัจจุบันนั้น ก็เรียกว่า ท่านทำนาแบบไหน นะก็ลองถ้าไม่เข้าใจ วิธีการต่างๆก็บอกกล่าวมาเพราะเดี๋ยวนี้ก็มีการ ทำนาหว่านข้าวแห้ง นะครับอย่างแถวจังหวัดสุรินทร์อันนี้ก็จะใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวประมาณ10 กิโลต่อไร่ นะครับหรือบางคนทำนาดำ ก็ใช้ เราก็ต้องไถดะทิ้งไว้สัก15 วัน นะครับ แล้วก็กำจัดวัชพืช นะทำนาหว่านน้ำตม ก็ต้องปรับเทือกให้เรียบนาดำไม่จำเป็นต้องเรียบนะต้องปรับเทือกให้เรียบ แล้วก็ ที่สำคัญ ก็ต้องมีทางระบายน้ำ นะครับเพราะว่านาหว่านน้ำตมนั้นเราจะมีการใช้สาร ควบคุมวัชพืช นะครับและก็จะต้อง ไม่ให้น้ำท่วมยอดข้าว นะครับ เพราะฉะนั้นก็มีการทำกันอยู่ หลายรูปแบบก็แล้วแต่ความชำนาญแล้วก็ความเหมาะสม กับสภาพพื้นที่ในการเพาะการปลูกนะครับ เราก็จะใส่ปุ๋ย2ครั้ง นะครับ ถ้าเป็นนาดำ ก็ ใส่ก่อนปักดำไม่เกิน1วัน หรือจะหลังปักดำ10 ถึง 20 วัน ก็ถ้านาดินเหนียวก็16 20 0 20 20 0นะ ถ้าเป็นนา ดินทรายก็16 16 8 16 12 8 18 12 6ก็แล้วแต่สภาพดินที่บ้านของท่านประมาณ20 ถึง 25 กิโลกรัมต่อไร่ นะฮะในครั้งที่1ส่วนครั้งที่2เราก็ใส่ นะตอน ก่อนข้าวออกดอกประมาณ30วัน ก็คือประมาณ20กันยายนของทุกปี ก็ ใส่ปุ๋ยสูตร นะ2100 10 ถึง 20 กิโลกรัมต่อไร่แต่ถ้าเป็นยูเรียก็ใช้5 ถึง 10 กิโลกรัมต่อไร่ นะเพราะว่าไนโตรเจนไม่เท่ากัน แต่ถ้าเป็น ข้าวไม่ไวแสงเนี่ย เราอาจจะต้องใส่3ช่วงเวลาด้วยกัน นะครับ ถ้าเป็นข้าวไม่ไวแสงแต่นี่เป็นข้าวไวแสงนะครับ เราก็จะใส่2ครั้งถ้าเป็นนาน้ำตม เราจะใส่หลังหว่านข้าว20 ถึง 30 วัน ก็สูตรเดิมนะฮะเหมือนเดิม แล้วก็ก่อนข้าวออกดอกประมาณ30วัน นะครับก็ประมาณ20กันยาเราก็จะใส่2100 10 ถึง 20 โลยูเรีย5 ถึง 10 กิโลกรัมต่อไร่และมีการป้องกันกำจัดโรคแมลงศัตรูที่สำคัญด้วยก็จะทำให้ข้าวขาวดอกมะลิ105ได้ผลผลิตดีตามความต้องการนะครับ ท่านผู้ฟังสงสัยเพิ่มเติมก็ ส่งจดหมายถึง ทิดบ้วนบางประมะตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140หรือถ้าจะส่งไลน์ก็ @BUAN 2494นะครับ
ใครๆก็รักวัววัวกันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมาย เติบโตมา 40 ปีตามมานะมีน้องสีก็ใช้ ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใคร ใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้า เพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผม เหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน